อืม ขันไก่เมืองสวรรค์แล้วมัน
ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติขึ้นต่อจากท่านประธานเลยนะครับ ในโอกาสนี้คณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาให้ความอบอุ่นและมาไว้อาลัย ดวงวิญญาณของคุณ สิทธิเดชผู้จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับมา คณะเจ้าภาพมีความยินดีขอกราบเรียนเชิญ ญาติพี่น้องทุกคนขึ้นไปร่วมรับประทานอาหารที่บ้านนะครับ ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ขอกราบเรียนเชิญญาติพี่น้องทุกท่านนะครับ ขึ้นไป รับประทานอาหารที่บ้านเจ้าภาพนะครับ แล้วก็ขอเรียนให้พี่น้องทั้งหลายทราบพรุ่งนี้ เวลา 6 นาฬิกาจะทำการเก็บอัฐ